สวัสดีครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปดูสูตรแล้วก็วิธีทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับสำหรับสูตรแบบละเอียดนะครับผมจะใส่ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายใต้คลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายของคลิปนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับค้นหาสูตรอาหารไม่เจอจริงๆนะครับหรือว่าอยากสอบถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเข้าครัวนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่การทำกัน ไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับ ตัวแรกนะครับผมก็จะใช้เป็นข้าวหอมมะลินะครับ อันนี้ก็หุงสุกเรียบร้อยจากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ เพื่อให้ข้าวมีความแข็งแล้วก็มันเป็นเม็ดสวยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นพริกแห้งนะครับ ตัวนี้ก็ นำไปเอาเม็ดออกแล้วครับ แล้วก็หั่นเป็น ซอยๆแบบนี้นะครับ ที่เราเอาเม็ดออกเพราะว่ามันจะได้ไม่มีความเผ็ดนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นกุนเชียงนะครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นกุนเชียงพันสุขนะครับ กุนเชียงหมูคุณภาพดีนะครับ มันน้อยไม่ใส่ดินประสิวนะครับ รสชาติอร่อยแล้วก็มีความกลมกล่อมมากๆนะครับ นี่ก็เอามาหั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นต้นหอมซอยนะครับ ผงพริกหม่าล่านะครับ ไข่ไก่นะครับ หอมใหญ่นะครับ แล้วก็กระเทียมสับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการผัดข้าวผัด กุนเชียงหม่าล่ากันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลงมือทำครับ เริ่มจากตั้งกระทะครับ วันนี้ผมใช้เป็นกระทะเหล็กแบบจีนนะครับ จากนั้นก็ ตั้งไฟแรงเลยนะครับ ผมจะใส่ น้ำมันลงไปนะครับ ตัวนี้ก็ใส่น้ำมันค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับ พอกระทะเริ่มร้อนนะครับ ผมจะใส่ไข่ไก่นะครับ ลงไปก่อนเป็นอย่างแรกนะครับ วิธีนี้เนี่ยจะทำให้ตัว ข้าวแล้วก็ทุกอย่างนะครับ ไม่ติดกระทะนะครับ ใส่ไปแล้วก็ ยีๆนะครับ จากนั้นนะครับพอไข่เริ่มสุกก็ตามด้วยหอมใหญ่นะครับกับกระเทียมนะครับลงไปผัดให้เข้ากันนะครับ พอทุกอย่างเริ่มมีกลิ่นหอมนะครับผมจะใส่กุนเชียงพันสุกลงไปเลยนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ถ้าน้ำมันมันแห้งนะครับก็ เติมน้ำมันลงไปได้นะครับ พอกุนเชียงเริ่มสุกนะครับก็หรี่ไฟนะครับ ใส่พริกแห้งนะครับที่เอาเม็ดออกลงไปนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยข้าวสวยนะครับ แล้วก็ บีบีข้าวให้มันเข้ากันกับกุนเชียงกับไข่นะครับ อันนี้ขั้นตอนนี้เปิดไฟอ่อนๆก่อนนะครับ บีข้าวให้มันเป็นเม็ดๆก่อนนะครับ เวลาผัดข้าวผัดนะครับพยายามอย่าให้ข้าวมันเป็นก้อนนะครับเพราะว่า มันจะทำให้มันไม่อร่อยนะครับ กดนะครับบี้บี้มันไปเบาๆนะครับเนี่ยข้าวมันก็จะ เป็นเม็ดสวยเองนะครับเนาะ พอ ข้าวนะครับเริ่มเข้ากันดีแล้วนะครับผมก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ลงไปนิดหน่อยนะครับจากนั้นก็ น้ำตาลทรายนะครับนิดเดียวนะครับ เพราะว่าตัวกุนเชียงมันก็จะมีความ หวานแล้วก็อร่อยอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวใส่แค่นิดเดียวนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ แค่ เล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยเกลือนะครับ แล้วก็เปิดไฟแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราลองชิม หม่าล่าเราก่อนด้วยนะครับ ว่าหม่าล่าของเราเนี่ยมีรสเค็มอยู่แล้วหรือเปล่า เพราะว่าผงหม่าล่าบางที่นะครับ มันจะมีรสชาติที่ เค็มหรือว่าปรุงรสมาอยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ คือต้องระวังในการปรุงนะครับ จากนั้นก็ ผัดคั่วๆนะครับ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีก่อนนะครับ เปิดไฟแรงเลยนะครับ สังเกตว่าข้าวของเรานะครับ จะเป็นเม็ดร่วนแล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับ สำหรับใครไม่มีกระทะเหล็กนะครับ จะใช้เป็นกระทะเทฟลอนง่ายๆก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือใช้ได้เหมือนกันนะครับ ผมจะคั่วๆเล็กน้อยนะครับ ให้ ข้าวมัน มีกลิ่นหอมนะครับ พอข้าวมันเริ่มแบบมีกลิ่นหอมนะครับ ผมจะใส่ ผงหม่าล่าลงไปนะครับ อันนี้ก็ชอบมากชอบน้อยก็ แล้วแต่นะครับ พอใส่ผงหม่าล่าไปนะครับ ให้หรี่ไฟนะครับ เพราะว่า ผงหม่าล่าเนี่ยมันจะ ไหม้ค่อนข้างง่ายนะครับ ใส่ไปแล้วกลิ่นจะค่อนข้างที่จะ ฉุนนะครับ แล้วก็หอมมากๆอย่างนี้ผมจะ ใส่เยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าพอดี ชอบแบบเผ็ดๆนะครับ อืม น่ากินมาก สีสันแบบสวยนะครับ จากนั้นก็ตามสุดท้ายนะครับ ด้วยต้นหอมนะครับ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ น่ากินมาก หอมมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้าวผัดกุนเชียงหม่าล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับ อืม กลิ่นหอมมากๆ อืม ตัวข้าวผัดเนี่ยจะมีความ เค็มๆนะครับ แล้วก็ มีรสชาติที่เผ็ดหอมกลิ่นหม่าล่านะครับ เมื่อกินรวมกับกุนเชียงพันสุขที่มีความ หวานนิดๆนะครับ แล้วก็มีเนื้อแน่นๆเนี่ย บอกได้เลยว่า อร่อยลงตัวมากๆนะครับนะความเค็มกับความหวานนิดๆเนี่ยกินผสมกันแล้วมันคือแบบเป็นอะไรที่ลงตัวนะครับ อร่อยมาก ที่สำคัญเนี่ยเมนูนี้เนี่ย ทำง่ายมากๆนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวก็เสร็จละ ยังไงถ้าใครชอบเมนูนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ